โอเคนะครับมาต่อ EP 2ผมก็ตายไปนะครับเมื่อกี้ EP 2นะ การเล่นเซิร์ฟอะไรไม่บอก ให้ดูกันเอาเองสี่ทิศอะไรนี่แหละลืมแล้ว นะ ผมก็ตัวใส่ไปที่เรียบร้อยนะ ไอ้เหี้ย ถ้า1-1ขอโทษ EP 2นะครับที่พูดคำหยาบเยอะ มันต้องพูดคำหยาบเยอะนิดนึงนะ ขอ1-1ได้ไหมพี่
ไตเติ้ลน้องคนนี้ผัวคนที่11นี่
โอ้ยพี่ ผมจะ 1-1 อ่ะ
นี่ผัวคนที่11สีเสื้อส้มนี่ครับที่พี่ยืนอยู่นี่
โอ้ยพี่ 1-1ได้ไหมอ่ะ 1-1
ไม่ดีเว้ย
ผัวคนที่ 11ของคิดนัน
ได้ไหม โอ้ยพี่อย่าลุมดิพี่
มา 1-1ได้เลยครับอันนี้คนที่11คนแรกคือลุงครับคนแรกคือลุง คนแรกคือลุงครับพี่มา
อ๋อเออ สองคนเหรอ
คนนี้คนที่11ครับคนสองขีดคนสองขีด
โอ้โห
ไอ้เหี้ยพี่มันหมาหมู่จัดเลย
เอาเราว่าเขาไม่ได้ตอนเราก็อย่างนั้นแหละมันก็ทีใคร
<laughs>
ไหนวะใครจะไปเป็นกิ๊กเมียกูวะ
ทีมัน
ผมครับพี่ ผมยอมรับ
เอ็งจะเป็นผัวคนที่12เหรอ
ใช่พี่
ไม่เอาหมดเลยไม่ได้ ไม่ได้ครับ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ล่วงนะ 1-1สู้ผมไม่ไหวผมบอกแล้วอันนี้2-1นะ ก็ไม่ใช่วะ โอ้โหเหี้ย ขอโทษทวนด้วย พี่สาวขอโทษพี่สาวผม1-1แล้วผมชนะแล้วน่ะ ผมว่าผมทำได้ว่ะทุกคน ไม่ได้ก็ช่าง EP 2อันเนี้ย ขอโทษครับอาจจะเล่นกากๆหน่อย ผมว่าผมต้องเปลี่ยน ชุดว่ะพี่ โอ้ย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  ขอให้ชุบได้ด้วยเถอะสาธุ <laughs> ดูสิแล้วอ่ะเดียว นี่ไงหัวแข็งเหรอ แข็งโป๊กกันดิแบบทุบแบบป๊อกป๊อกป๊อกอะ หัวเขียงก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เสียงตื่นลานน้องตื่นลานต่อน้อง
ได้พี่ได้ อย่าลุมดิวะเหี้ยผมไม่ชอบคนลุม แต่ผมก็ลุมเขาบ้างนะ แลกกันแล้วไปแลกกันเลยฮะ ถ้าไม่ลุมสู้ได้ทุกตัว อาจจะ
อ้าวพี่แจ๊ดพี่
เออ เฮ้ยเฮ้ย เอาดี เฮ้ยพี่กระหล่ำพี่
อืม
ขอบคุณครับ
ครับผม
ว่าผมไม่ได้ใส่หูหมีวะ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตซ่อนแอบ
ครับ
มา ใส่ชุดตึงเหมือนเดิมแล้ว พี่เอาคนนี้ก่อนพี่ พี่กระหล่ำเห็นผมป่ะพี่
ล่นล่น
อ่ะเธอระวังหลัง เอออ่ะเธอ
โซช่วยด้วย
เฮ้ยอย่าทำเป็นบักซี ซีเฮยเซยแฮปซีแฮปแซบดี เอาดี
เริ่มไม่ไหวเริ่มไม่ไหว
เราเนี่ยไม่ไหวพี่ ใครว่าเรื่องไม่ไหววะ
เอ้ยจะโม้เลยบ่ะ
สลบะ สลบะ ซีเฮเซอร์แฮป นี่ไง โอ้ยเฮียส้ม
ตรงนี้เหรอผมเหรอ
ขออนุญาตเปิดพัดลมหน่อยนะท่านผู้ชม มันร้อน ปิด โอ้ ไปเชิงตึงแล้วไงจังหวะเนี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยตึงจัด เอาดีเหี้ยโคตรตึงอ่ะ มาสีขาวหน่อยนะพี่ร่วมด้วยช่วยกันพี่
เองพูดในวอเขาก็อยู่ตรงนี้หมดแล้วน้อง
เอาเหรอผมไม่รู้นะเนี่ย
อยู่ในนี้หมดแล้ว ในวอมี6 คนในวอ5 6 คน
อ๋อโอเคพี่ผมไม่รู้อ่ะ ชอบเล่นมีดเหรอ มาดิพี่เหลืองพี่ อุ้ยเกือบพี่เหลือง พี่เหลืองตายพี่เหลือง พี่เหลืองพี่ พี่เหลืองร่วง
เจ๊กระหล่ำหัวค่ะ
จริงจริงจริง
เจ๊กระหล่ำหัวไข่
จริงจริงจริง
อย่าเล่นไม้เหวี่ยงดิพี่สวย
ขอโทษได้ไหม
สวยพี่
ไม่มีคนใส่หน้ากากเหมือนกันเลยดูดิ
พี่เหลือง
ดูมันว่า
พี่เหลือง
แววแววแวว
มาเด้งศพหน่อย
อ๋อเหรอ
แวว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 
มันมีคนทำแทนแล้วมีคนทำแทนแล้ว
เด็กแล้ว
ไอ้กระบือ
กระบือเหรอพี่ สวยพี่สวยสวยสวยพี่ยืนอยู่ไกลๆพี่ผมขอบูทพี่หน่อยเอา
เนี่ยเอาเด้เอาเด้บดเด้
เด้เด้เด้
เอาเด้
เด้เอาตัว
มาดิพี่
ตาย
มาดิมาดิมาดิ มาอย่าให้ผมเปลี่ยนอาวุธมา มาดิพี่เป็นไงล่ะ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
โอ้พี่ขอโทษ ว่าตีหัวเพื่อน ตีหัวเพื่อนเมื่อกี้ดีจัดเลย พูดจริงนะท่านผู้ชม ตีหัวเพื่อนชี้หัวดีจัด พี่หนึ่งหนึ่งไหมพี่ไม่ต้องชูพี่ตายคือตายเลยพี่ เดี๋ยวเขาก็ตัวใส่แล้วพี่ พี่สอยพี่ โอ้ยพี่ขอโทษ วะ เว้ยทำทรงตึงอย่างเงี้ย พี่สอยพี่ เล่นไม่ออกจริงนะมันเนี่ย ขอโทษด้วยฮะ เล่นไม่ออกจริงพี่ จริงครับ อันนี้เรื่องจริงเลยครับ
แน่แค่นั้นแหละอันนี้ไม่แก้แน่ มันขี้แค้นซะด้วยสิ
พี่บังจะแก้เหรอพี่บังเอ้ย พี่เหลืองจะแก้เหรอพี่เหลืองหายว่ะ เอ้ยพี่เหลืองไปไหนอะพี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยพี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ฮะ ตีได้ไงวะ งงจัดเลย โอ้ EP 1โคตรสั้น EP 2โคตรยาวใช่ไหม พี่ว่าใช่ไหมพี่ อ๋อ ไม่ไหวจริง ต้องมี EP 3แล้วแหละ เดี๋ยวไปต่อ EP 3นะครับพี่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ไปละ จุ๊บะ